สวัสดีครับผม วิเคราะห์กราฟทองคำนะครับวันที่ 27 สิงหาคมนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับเขาก็ไม่ได้วิ่งอย่างรุนแรงนะครับ ราคาก็ยังอยู่ในกรอบนะครับของตรงนี้นะครับของราคานะครับ 2526 นะครับจนถึง 2507 นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ยังมีโอกาสที่เขาจะอยู่ในกรอบของไซด์เวย์ตรงนี้นะครับ เพราะว่า เมื่อวานเขาพยายามที่จะปรับตัวลงไปนะครับแต่ไม่สามารถที่จะผ่าน นะครับผ่านตัว แนวรับที่ 2507 ไปได้ และก็ไม่สามารถที่จะผ่านแนวต้านที่ 2507 2527 ไปได้นั่นเองนะครับ หมายความว่า ราคาเขานะครับอาจจะยังมีการพักตัวอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับนะ ไปได้จนถึงช่วงค่ำนะครับ เดี๋ยวเราไปย่อยใน time frame ของ H4 นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ จะเห็นว่าหลังจากที่เขานะครับหลุด speed line นะครับของขาลงแล้ว breakout ขึ้นมาได้นะครับ เขาก็มีการปรับราคานะครับดันขึ้นไปนะครับจนไปติดประมาณโซน order block นะครับที่ประมาณโซน 2527 ตรงนี้นะครับและไม่สามารถปรับตัวผ่านขึ้นไปได้นะครับ กรอบที่เขาวิ่งให้เราเห็นครับก็อยู่ตรงโซนนี้เลยนะครับของ H4 นะครับ พอเราไปย่อยดูใน time frame ของ H1 นะครับ H1 ก็นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีการปรับราคาขึ้นมานะครับมีการสวิงนะครับแล้วก็ขึ้นไป retest นะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่น่าสนใจนะครับของ การกลับตัวลงมานะครับก็ยังเป็นจุดเดิมครับก็คือโซน 2527 แล้วก็ 2508 นะครับในการพิจารณาออกออเดอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปอยู่ใน time frame ย่อยกัน 15 นาทีนะครับ 15 นาทีก็เห็นชัดเจนนะครับว่าเขาอยู่ในกรอบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแนวสำคัญอีกแนวหนึ่งนะหากเขามีการ ทะลุลงมาได้นะครับของราคานะครับก็คือแนว 2508 ตรงนี้นะครับ ถ้าเขาสามารถที่จะหลุดตรงนี้มาได้นะครับจุดต่อไปที่น่าสนใจก็คือ 2500 นะครับถ้าหลุดลงมาได้นะจุดต่อไปที่น่าสนใจคือ 2500 นะครับแล้วก็โซน 2488 นะครับที่ผมได้ ตีนะครับในเรื่องของตัวแนวไว้ให้ดูนะครับ ตีไปแล้วครับไปให้นะ ตรงนี้น่าสนใจนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ 2488 นะครับ แต่ถ้าเขามีการ ปรับตัวขึ้นไปได้นะครับปรับตัวขึ้นไปได้จุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับ เซลล์ก็คือนะครับ 2527 ครับ แล้วก็โอน ถ้ามีการ break high นะครับ break high นะครับ ก็จะเป็นแนวตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแนว 2546 นะครับตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับ sell นะครับ นะครับ ก็ใช้แนวทางนี้นะครับในการพิจารณานะครับดูในเรื่องของตัวแรงนะครับของกราฟได้ถ้าเขามาถึงจุดตรงนี้แล้วเขามีการย่อหรือเขามาจุดตรงนี้เขามีการเด้งนะครับเราสามารถที่จะพิจารณาออกออเดอร์ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับจบเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ